สวัสดีค่ะ จะมาแนะนำการดาวน์โหลดและเรียกดูรายงานนะคะ ให้เราไปที่เมนู Operation ค่ะ ให้เราเลือก Select ประตูทั้งหมดก่อนนะคะ Select Board ทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะคะ เพื่อเป็นการดึง log เข้ามาก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เราไปที่ Query นะคะ จากนั้นโปรแกรมจะแสดงข้อมูลแบบนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าเราต้องการเลือกดูเป็นวันที่เฉพาะวันที่อะค่ะ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ From เลือกเป็น Event Time นะคะ เลือกเป็นวันที่ 16 นะคะ Last Event เราเลือกเป็นวันนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราทำการ Query ค่ะ จะขึ้นข้อมูลของวันที่ 16 ถึง 17 ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราต้องการ Export ออกไปเป็น Excel อะค่ะ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วไฟล์จะบันทึกเป็นชื่อวันที่เราบันทึกนะคะ จะเป็นชื่อนี้นะคะ อันนี้เราเซฟไปไว้ที่ Desktop นะคะ อันนี้ก็รอจนกว่า Process จะเสร็จนะคะ อันนี้คือไฟล์สามารถดาวน์โหลดสำเร็จแล้วนะคะ Export สำเร็จนะคะ ก็เราก็ไปดูที่โฟลเดอร์ได้เลย อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ